ในช่วงนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบเด้าก็แล้วกันนะคะ เอ๊ะ เอาน้ำอะไรมาให้กิน ได้ยินเสียงดัง แอวกะคึกยากบรรเลง อาการเป็นจังยากเด้งเส้นแอวเข่ง อีกแล้วเรา ก็บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวค่อยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนควายต่ำแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเช็ดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่นนะเสียงดัง ดังปัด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 เช็ดแอวลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดลั่นปั๊ด แอวลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดเสียงแอวมันลั่นว้าเสียงดัง ดังปัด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 หัวก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่หนอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาออกตามเสียงเพลง เอาแดนเซอร์จ๋าช่วงนี้ยั่วๆหน่อยก็แล้วกันจ้า ยั่วๆยั่วๆลูกค้าน่ะยั่วๆเอาดีๆเอาดีๆเอายั่วๆ ฮิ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  ชิ ฮิฮิจ้ะฮิฮิโอ้โห โอ้แต่ละคนไม่ธรรมดานะคะ โอ้ จะบอกว่าที่นี่เขาไม่ธรรมดาจริงค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ได้ยินเสียงดังอะตึมตึมแอวก็ อยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง อีกแล้วเรา เอ๊ะเอ๊ะ ก็บอกเข้าใจคือกันจากว่าแอวค่อยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนค่อยต่ำแต่ปีก่อน แอวลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดเฮ้แอวลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดเสียงแอวมันลั่น เสียง ดังปัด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 แอวลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดแอวลั่นปั๊ดลั่นปั๊ดลั่นปั๊ด เสียงเอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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 ว้าวก็อยากสิไป หาปอ มีปะหนอยาแก้เสร็จเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลงเดาว่าเป็น ได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ เอ๊ะจดแอวลั่นปัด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  สวยๆเสียงปรบมือให้กับ แดนเซอร์แล้วก็อาจารย์นักดนตรีด้วยก็แล้วกันค่ะ อะไรนะคะ ศิวาลัยอะไรนะ เอาไม่หนูเป็นคนซื่อค่ะพูดอะไรก็ได้อย่างนั้น อ๋อค่ะ อาจารย์บอกว่าไปฉี่แป๊บหนึ่งฮะ ได้ อันนี้หนูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ข้าเจ้าก็เลยว่าสีแอบ อะไร ไม่มันจะเป็นภาพที่ไม่ดีแต่ส่วนมากก็ ยึดมาตามพี่ใหม่อะค่ะพี่ใหม่ว่ากินเฉพาะวันที่มีงาน โอเคมากๆฮะอะไร ไม่เกี่ยวนะ ฉันเปล่านะเข้ามาเองฉันเปล่าชวนนะ เข้ามาเอง แฟนใครอ้วนๆเอา <laughs> เลยที่งานร้องเพลง เดี๋ยวนะคะ คนที่รู้จักเพลงนี้นี่หนูว่า ก็นั่นนะหนูว่าก็นั่นนะ <laughs> หนูรู้จักเพลงนี้ก็ตอนหนูเด็กนะ <laughs> ไม่พูดเล่นค่ะพูดเล่นวันนี้ขอบคุณมากๆ จริงเหรอคะคุณแม่ เพลงคุณแม่รู้จักคุณแม่รู้จักหนูจริงหรือเปล่าหนูร้องเพลงอะไรคุณแม่พูดเลย เพลงหนูเพลงหนู เพลงอะไร เพลงอะไรนะ ว่า ไม่เพลงที่รู้จักหนูอ่ะที่หนูร้องอ่ะ <laughs> อะไรคะอ๋อโค้กได้ค่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตทุกท่านนะคะแต่ละโต๊ะก็ นะคะพักเศร้าเมอยกันได้จักหน่อยนะคะกินน้ำกินเรานะเด้ออยู่โต๊ะนะคะผู้ใดค่าแก้วอยู่นะคะ บ่ต้องเอิญรถยกยากยกนะฮะมันเบิดแก้วนะคะบ่พ่อกับสั่งไม่อีกค่ะวันนี้เดอะเซิ้งอีสานของเรานะคะเต็มที่แล้วก็สนุกแน่นอนกับแอนอรดีแล้วก็น้องก้อยชาลินีนะคะน้องก้อยก็ผ่านไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมาขึ้นมารวมกันอีกทีหนึ่งในช่วงต่อไป อะไรนะคะ ใช่ต้องไปนะ ค่ะปิดวงค่ะสอดแจ้ง เห็นปะเนาะ โอ้ย โคกเปล่ามาเลยค่ะ เอา อย่างวะ เอาฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับนะคะช่องที่ทุกๆคนสามารถติดตามนะคะ ติดตามแอนได้นะคะแอนอรดีลำเพลิน Official ค่ะแล้วก็ร่วมไปถึง Facebook แอนอรดีนะคะเป็นภาษาไทยแล้วก็มีแฟนเพจนะคะแอนอรดีแฟนเพจนะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจกดติดตามกด Subscribe ได้นะคะแล้วก็ซิงเกิลใหม่นะคะแวบๆค่ะจากค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  ประมาณว่าไฟซองฝ่าหลอกกระเทยจังสิแม่ค่ะพี่น้อง เหมาะสำหรับคนมักมวนค่ะเป็นแนวอินดี้ผสมกับหมอลำแน่จักหน่อยฝากพี่น้องให้กำลังใจและก็สนับสนุนน้ำแน่กันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวในช่วงนี้ มาได้ยังอาจารย์โอเคค่ะช่วงนี้พบกับน้องก้อยชาลินีค่ะ มวนตอนในรอบสุดท้ายค่ะพี่น้อง